สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีเขียว fan-made ของทีมชาติเม็กซิโกนะครับที่ โอ้ยผมตั้งใจซื้อเสื้อตัวนี้มาเลยเพื่อน้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีหลักที่น้องชื่นชอบอยู่แล้วนะครับรวมถึง สีแดงเนี่ยก็เป็นสีของเพลงที่ น้องเฉิดฉายมากๆในซิงเกิลล่าสุดที่น้องได้รับหน้าที่นะครับเมื่อทั้งสองอย่างมาประกอบกันก็ออกมาเป็นเสื้อตัวนี้แหละนะครับก็เลยซื้อมาก็ จัดไปนะครับเพื่อน้องโดยเฉพาะเลยแล้วก็น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับดูหลังเสื้อก่อนว่าเป็นน้องคนใด ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องปิ๊งพินพนาแสงบุญสมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงมิ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย น้องมีเรื่องราวดีๆอะไรยังไงก็ตามเนี่ยก็จะมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะครับและก็ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ2 วันเนี่ยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทุกคนน่าจะทราบกันดีแล้วว่า น้องปิ๊งกลับมาโชว์ฟอร์ม ในกรุงเทพอีกครั้งในงานโรดโชว์ ครั้งสุดท้ายของซิงเกิล โทซูเซนดูเลิฟมีซิงเกิลล่าสุดของวง CGM48 นะครับซึ่ง ตอนแรกก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับเพราะเหมือนกับว่าน้อง ตามตารางของน้องที่น้องได้มาเนี่ยน้องน่าจะ ในซิงเกิลเนี้ยน้องน่าจะโชว์เป็นครั้งสุดท้ายแล้วแต่ว่า ตั้งแต่ Paradise Park แล้วนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ มันมีตารางเพิ่มมาแล้วก็มันเป็นส่งท้ายด้วย โชว์ส่งท้ายของซิงเกิลนี้ด้วยแล้วน้องก็มี ฐานะเป็น อยู่ในเพลง unit 2คนในซิงเกิลนี้ด้วยนะครับก็ เขาก็เลยจัดมารวมตัวกันครบทีมเลยน้องก็เลยได้มาโชว์ฟอร์มอีกครั้งนะครับซึ่งโอ้โห happy มากๆดีใจสุดๆนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย โอกาสที่น้องปิ๊งจะเข้ามา ในกรุงเทพมาออกงานที่กรุงเทพเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากนะครับเพราะว่าน้องก็ติดเรียนติดอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับแต่ตอนนี้จังหวะเหมาะสมผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยพลาดไม่ได้ยังไงก็ต้องไปเจอไปให้กำลังใจ น้องให้ได้นะครับแล้วก็ใน งานโรดโชว์ทั้ง2วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า น้องปิ๊งเฉิดฉายมากๆจริงๆนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า น้องปิงคือคำตอบที่ตอบโจทย์ของผมมาตั้งแต่แรกจริงๆนะก็คือ ตอนที่มีวง CGM48 ใหม่ๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันด้วยความที่เป็นวงที่ตั้งอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยผมก็อยากให้ มีเด็กสาวที่แบบเป็นสาวเหนือแท้ๆ คู่กับเมืองได้หุ่นแบบสาวเหนือแท้ๆขาวๆเพียวๆหุ่นขาเรียวๆอะไรประมาณนี้นะครับได้เฉิดฉายนะครับแล้วก็ น้องปิงก็ตอบโจทย์ตรงนั้นได้เป็นอย่างดี มากๆนะครับอย่างดีมากๆจริงๆแล้วก็ ในครั้งนี้ก็ น้องก็ยังตอบโจทย์ผมได้อย่างชัดเจนสุดๆเหมือนเดิมนะครับว่าเอ้ยน้องคู่ควรกับการเป็นไอดอลของวง CGM48 จริงๆนะครับแบบโอ้นั่งดูมีความสุขมากๆนะครับถามว่า เนี่ยผมยิ้มไม่หุบเลยเนี่ยถามว่าผมมีความสุขอย่างไงนะครับก็ต้องบอกว่า อย่างแรกนะอันนี้พูดในมุมของผู้ชายมองผู้หญิงอะ ผมรู้สึกว่าน้องปิ๊งอะเป็นเด็กสาวหญิงสาวที่สวยน่ารัก มากๆเลยนะแบบ สาวเหนือแท้ๆอะ ตัวบางๆผิวขาวแขนขาเรียวๆหน้าตาก็ จิ้มลิ้มนะครับแก้มป่องๆยิ้มมีเขี้ยว คือทุกอย่างแบบโอ๊ยสมบูรณ์แบบไปหมดเลยนะครับแล้วก็เนี่ยเวลาน้องใส่ชุดต่างๆด้วยความที่หุ่นน้องดีใส่แล้วมันดู น่ารักมากนะอย่างในโรดโชว์ครั้งนี้เนี่ยนะได้เห็นแน่ๆคือโทซุเซนดูเลิฟมีเนี่ยก็เป็นชุดแบบ เท่ๆและปนเซ็กซี่หน่อยๆซึ่งน้องโอ้ใส่แล้วสวยจังนะครับหรือว่าชุดฮาร์ดโนะเนี่ย ก็เป็นชุดที่แบบโอ้ยเหมือนชุด maid น่ารักน่ารักอะซึ่งเราก็ไม่ได้ค่อยเห็นได้ปิงได้ใส่ชุดนี้บ่อยๆใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าเอ้ยดูดีจังอะหรือว่า อ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยในงานเปิดตัว ซิงเกิลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่น้องใส่ชุด ฝนลาเพลงฝนลาคะที่เป็นชุดเหมือนแม่นางสาวจีนใน หนังกำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอ้ดูเหมาะจริงๆก็รู้สึกว่า โอ้ปิ๊งแบบแค่ผมดูน้องใส่ชุดผมก็รู้สึก happy แล้วอะยังไม่รวมถึงชุดที่น้องเตรียมมา ในงานไฮทัชทั้ง2วันเนาะวันแรกก็เป็นแบบ เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นใส่หมวกหมีน่ารักมากน่ารักมาก แบบโอ้ยชอบจังหรือวันที่2เป็นชุดสาวเซอร์หน่อยนะครับเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆกระโปรงยีนยาวๆรองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยก็แบบ เหมาะมากๆดูเพลินดูเพลินจริงๆนะครับสำหรับน้องปิง นะแล้วก็ น้องก็ไม่ใช่แบบ มีดีแค่รูปร่างหน้าตาหรือการแต่งตัวจริงๆแค่อย่างเดียวนะก็ยังมีอย่างอื่นอีกอย่างที่สองเลยก็คือ ฝีไม้ลายมือของน้องนะครับก็ต้องบอกว่า น้องเฉิดฉายจริงๆนะอย่างงานนี้น้องได้โชว์ฟอร์มเยอะแยะไปมากเลยอ่ะทั้งการร้องการเต้นที่ผมก็นั่งดูอยู่ทั้ง2วันแบบละเอียดอ่ะเพราะสายตาส่วนใหญ่ผมจะจับจ้องไปที่ปิ๊งเยอะมากๆตอนน้องอยู่บนเวทีร้องเต้น ก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหน้องเป็น ร้องเต้นได้แบบไอดอลญี่ปุ่นมากๆนะไอดอลรุมากๆคือ ร้องเต้นดูน่ารักสดใสแล้วก็ท่าเป๊ะมากไม่มีพลาดไม่มีแกว่งไม่หลุดสมาธิเลยนะครับแล้วก็เล่นสายตาเนี่ยเล่นกับ คนดูตลอดอารมณ์คล้ายๆน้องมิวสิกอะไรอย่างนั้นเลยอะแบบรู้สึกว่าเอ้ย น้องทำได้ดีมากๆจริงๆนะกับการร้องการเต้นคือ ใครบอกว่าน้องปิ๊งทำได้ไม่ดีไม่เจ๋งพอนี่ต้องเถียงกับผมแบบ ยาวๆอ่ะนะคือน้องเจ๋งมากๆจริงนอกจากนั้นแล้วเสน่ห์ของปิ๊งสิ่งที่โดดเด่นของปิ๊งมากๆมาตั้งแต่ ตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็คือ skill การดำเนินรายการนะครับเป็นเด็กที่ ดำเนินรายการได้ดีมากๆนะ skill พูดคุย สาระก็ได้ไม่หลุดไม่แกว่งนะครับหรือว่าการ ความเฮฮาเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนดูอะไรเงี้ยปิ๊งนี่คืออันดับหนึ่งจริงๆนะที่แบบ ปล่อยมุกหรือพูดอะไรมาก็ไม่จางไม่แป๊กอ่ะรู้สึกว่าเขา ทำการบ้านมาดีมากๆน่าชื่นชมมากๆนี่คือความพร้อมของน้องปิ๊งมากๆที่ผมรู้สึกว่า ผมอยากให้ปิ๊งได้มีโอกาสเฉิดฉายมากกว่านี้นะครับเพราะถ้าว่าตรงๆเนี่ย วงไอดอลเชียงใหม่แท้ๆเนาะแต่ว่าเด็กที่มีเชื้อเชียงใหม่แท้ๆกลับไม่ได้รับโอกาสที่ เฉิดฉายเท่าที่ควรจะเป็นนะครับคือผมว่าปิ๊งไปได้มากกว่านี้ศักยภาพของเขาเขามีดีมากกว่านี้นะครับซึ่งสิ่งที่ผมหวังไว้เลยก็คือ อยากให้น้องเป็น center เพลงหลักของวง สักครั้งนะครับเพราะว่า น้องก็พิสูจน์มาแล้วว่าน้องเป็น center เพลงรอง อย่างเส้นทางของผู้ใหญ่น้องก็ทำได้ดีมากๆเมื่อตอนนั้นน้องยังเด็กอยู่เลยนะครับหรือว่าฝนราคะเงี้ย ที่เป็นเพลง unit อะน้องก็ เฉิดฉายฉายแสงมากๆผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยถ้าน้องได้เป็น center เพลงหลักจริงๆน้องน่าจะทำได้ไม่แพ้คนอื่นนะแล้วก็ สาวเชียงใหม่แท้ๆด้วยอ่ะว่าตรงๆนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าตอนนี้ใกล้จะหมดสัญญาแล้วก็ตามน้องยังไม่รับโอกาสตรงนั้นแต่วันในรถโชว์ครั้งเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจัดคิวมาให้แต่ก็เข้าใจว่าน่าจะลูกเกดนั่นแหละที่เป็นหัวหน้าวงตอนนี้นะครับที่ เปิดโอกาสให้น้องได้ร้องเพลง ได้เป็น center เพลงเชียงใหม่106เพลง เพลงเขาเรียกว่าเพลงเดบิวต์ของวงนะครับซึ่งมันเพลงที่มีความสำคัญมากๆแล้วก็ถ้าดูจาก story มันก็ใช่นะเชียงใหม่106แล้วน้องปิ๊งก็เป็นสาวเชียงใหม่แท้ๆนะครับก็ การได้รับหน้าที่ตรงนี้แทนสิตาเนี่ยโอ้โหถือว่าก็ต้องชมลูกเกดด้วยนะครับ ที่ทำหน้าที่วางตัวได้ดีมากแล้วก็ ตัวของน้องปิ๊งเองก็ ทำให้เห็นเลยว่า บทที่น้องจะได้ก้าวขึ้นมาเป็น center เพลงสำคัญสำคัญของวงจริงเนี่ยน้องทำได้อย่างดีเยี่ยมจริงนะผมดูแบบ โอ้โหประทับใจมากๆอ่ะปิ๊งร้องเต้นเพลงเชียงใหม่106อย่างมั่นอกมั่นใจมากๆจริงๆนะครับคือ น้องทำมันเป็นเหมือนเพลงของน้องเลยจริงๆมันก็เป็นเพลงของน้องเหมือนกันนะเพราะว่าก็ติดเซนส์สื่อมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ กับเพลงนี้แล้วก็พอมีโอกาสได้เป็น center น้องก็ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆนะครับนี่คือเด็กที่ ไม่ปล่อยโอกาสให้สูญเปล่าเลยนะครับทุกครั้งที่ปิงได้โอกาสให้ทำอะไรก็ตามปิงจะทำได้อย่างยอดเยี่ยม มากๆเสมอนะเอาว่าตรงว่าผมดูเพลงนี้เสร็จผมแบบน้ำตาซึมเหมือนกันนะคือแบบไม่ได้คาดหวังเลยว่าปิงจะได้เป็น center เพลงนี้ในโรดโชว์แล้วก็ สุดท้ายน้องได้แล้วน้องทำได้ดีมากด้วยก็รู้สึก ประทับใจมากๆจริงๆนะครับประทับใจมากปิงทำให้ผมมีความสุข ในช่วงโชว์ทั้ง2วันที่ผ่านมามากๆแล้วก็ ช่วงที่พูดคุยกัน ในช่วงคาเฟ่ผมเข้าไปหาน้องในคาเฟ่ทั้ง2วันก็ต้องบอกว่า คุยกับน้องสนุกมากๆนะครับน้องสัมผัสได้เลยว่าน้องเป็นคนที่ น่ารักสดใส friendly แล้วก็ จริงจังกับชีวิตมากๆเด็กคนนี้มีของในตัวเยอะมากๆแล้วก็ น้องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าน้องคือไอดอลล้านนาที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับก็ เหลืออย่างเดียวขอให้น้องได้โอกาสจากเบื้องบนให้น้องได้เปล่งประกาย เยอะๆกว่านี้นะผมเชื่อว่า น้องจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับถ้าน้องได้โอกาสที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย มา น้องจะทำให้ทุกคนมีความสุข กับสิ่งที่น้องเสนอออกมาอย่างแน่นอนก็ชื่นชมหนูเสมอเป็นกำลังใจให้หนูเสมอหนูเก่งเสมอนะจ๊ะปุ๋งปิ๊ง หนูดีมากสำหรับพี่มากๆอ่ะหนูเจ๋งมากๆจริงพี่ไม่รู้จะชมหนูยังไงแล้วนะก็สัญญาแหละว่าจะเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ